สวัสดีครับทุกท่าน และ FC น้องวิไทย p.channel นะครับ วันนี้พบกับผมในเรื่อง การลับมีดโกนหนวดเก่าๆแบบนี้ ลับยังไงให้คมได้ ได้มี FC ถามกันมาหลายท่านเลยนะครับ ว่าการลับมีดโกนหนวดเก่าๆแบบนี้ลับได้หรือเปล่า และได้มี FC หลายๆท่านนะครับ ไปดูคลิปเก่าๆของผม ในการลับมีดโกนหนวด ซึ่งผมได้ใช้หนังในการลับมีดโกนหนวดแบบนี้ครับ ลับแบบนี้นะครับ มีดโกนหนวดเก่าๆก็คมได้ และใช้ได้นานอีกเป็นปีเลยครับ แต่ในวันนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำวิธีการลับมีดโกนหนวด 3 วิธีและใช้ได้ดีเลยครับ เดี๋ยวตามมาดูวิธีการลับมีดโกนหนวดเก่าๆแบบนี้ เราจะประหยัดรายจ่ายภายในครัวเรือนของเรา และมีดโกนหนวดก็จะคมขึ้นด้วยครับ เดี๋ยวตามมาดูกันเลยครับ ก่อนที่เราจะนำมีดโกนหนวดไปลับนะครับ เราจะมาดูสภาพของมีดโกนหนวด และมาลองโกนหนวดกันก่อนนะครับ ว่ามีดโกนหนวดเก่าๆแบบนี้ จะมีความคมอยู่หรือเปล่า เดี๋ยวซูมเข้ามาดูครับ ทั้งเยินทั้งเก่าแบบนี้ เราจะลับให้คมได้อย่างไร เดี๋ยวผมทดสอบให้ดูก่อนนะครับ ว่ามีดโกนหนวดเก่าๆแบบนี้ไม่มีความคมนะครับ โดยผมจะใช้อันนี้กันก่อนนะครับ เดี๋ยวดูครับ ดูตรงหนวดของผมตรงนี้นะครับ หรือเคราตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะใช้มีดโกนหนวดอันนี้โกนดูก่อนนะครับ ดูครับ อาจจะเข้าบ้างนะครับ แต่ไม่เยอะดูครับ เห็นไหมครับ ดูนะครับ เจ็บด้วยครับนะ แล้วมีดโกนหนวดอันนี้ก็ไม่คมนะครับ เดี๋ยวเรามาลองอันนี้กันครับนะ อันเก่าๆแบบนี้เก่าจริงครับ เป็นมีดโกนหนวดที่ถอดใบมีดได้ดูครับ เดี๋ยวผมจะโกนให้ดู ดูครับ นะครับ ดึงน้ำกัดกัดเลยเห็นไหมครับนะเข้ามั่งแต่ไม่เยอะแต่ก็เจ็บครับ เห็นไหมครับเนี่ยผมกดแรงๆก็ได้ครับเนี่ยเห็นไหมครับ ไม่มีความคมเลยครับนะอันที่2แล้วนี้อันที่3ครับ เดี๋ยวดูครับว่าจะมีความคมหรือเปล่าก่อนที่เราจะนำไปลับกันนะครับ ดูครับ เห็นไหมครับ เจ็บด้วยครับ ดูครับ ไม่มีความคมเลยครับนะเข้าบ้างแต่ก็เพียงนิดหน่อยแต่ทำให้หนังของผมเนี่ยครับแสบเลยครับนะเดี๋ยวเราจะนำไปลับจาก3วิธี วิธีที่1ผมเคยนำเสนอไปแล้วนะครับ โดยเราจะใช้หนังของเราในการลับใบมีดโกนหนวดเราจะทำแบบนี้ครับ ถ้าทุกท่านยังไม่เคยไปดูนะครับ ลองทำแบบนี้ได้ครับ เป็นวิธีที่1ในการลับมีดโกนหรือมีดโกนหนวดแบบนี้ครับ เราถูขึ้นไปแบบนี้นะครับ เราอย่าไปดึงลงมานะครับ ถ้าเราดึงลงมาแบบนี้ขนของเราที่อยู่ที่แขนนะครับ จะไม่เหลือเลยครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราดันไปแบบนี้นะครับ ใบมีดความคมจะอยู่ด้านล่าง เราดันไปแบบนี้ปลอดภัยและใบมีดจะไม่ทำให้ขนของเราเสียหาย ครับ เราดันไปประมาณ10ทีนะครับ เดี๋ยวดูนะครับ มีดโกนหนวดจะใช้ได้ต่ออีกเป็นปีเลยครับ เราจะได้ลดรายจ่ายเราได้เยอะแล้วก็เราจะได้ไม่ต้องไปซื้อมานะครับ นี่ครับก็จะประมาณ10 ทีแล้วนะครับในการถูมีดโกนหนวดกับหนังของเราเดี๋ยวผมจะลองโกนหนวดตรงที่เดิมนะครับเนี่ยเดี๋ยวดูนะครับ ว่าจะคมหรือเปล่า เห็นไหมครับ นี่ครับ นี่ครับนี่ออกมาเยอะเลยครับ นี่ครับแล้วก็ไม่เจ็บเลยครับเราดึงเพียงนิดหน่อยครับ แสดงว่าเห็นไหมครับเนี่ยนี่เห็นไหมครับเนี่ยเกลี้ยงเลยครับตรงนี้แสดงว่าวิธีที่1ในการลับมีดโกนหนวดด้วยหนังของเรานะครับใช้การได้ดีและต่อไปนะครับเป็นวิธีที่2โดยผมจะใช้เป็นหนังเข็มขัดหนังกระเป๋าหรือหนังอะไรก็ได้ครับในการลับมีดโกนหนวด สมัยก่อนนะครับถ้าทุกท่านทันวิธีการลับมีดโกนหนวดจากช่างตัดผมนะครับช่างตัดผมจะใช้หนัง ไม่ว่าจะเป็นหนังกาบหรือหนังเรียบๆแบบนี้นะครับในการลับมีดโกนหนวดให้คมได้ในวันนี้นะครับทางช่องวิถีไทย p.channel จะมาแนะนำวิธีการลับมีดโกนหนวดจากเข็มขัดกันนะครับ เราจะมาลับกันแบบนี้เลยครับโดยการถูไปด้านหน้าแบบนี้ครับเราจะไม่ดึงกลับมานะครับ ดูครับ ถูไปประมาณ10 ทีเดี๋ยวเราจะไปทดสอบกันนะครับว่ามีดโกนหนวดที่เราลับด้วยเข็มขัดหรือว่าลับด้วยหนังนะครับจะมีความคมหรือเปล่าเดี๋ยวดูกันนะครับ นี่ครับเป็นวิธีสมัยก่อนเลยครับที่ช่างสมัยก่อนหรือช่างตัดผมนะครับนำไปลับกับมีดโกนหนวดเขาเรียกว่าการสะบัดใบมีดนั่นเองครับแต่ว่าอันนี้นะครับเราสะบัดไม่ได้เพราะว่าใบมีดที่เรานำมาลับกับหนังนี่นะครับเป็นใบมีดที่ติดแบบนี้ไม่เหมือนใบมีดสมัยก่อนนะครับที่เป็นใบมีดเดี่ยวดูครับ เสร็จเรียบร้อยเราก็นำมาโกนหนวดกันนะครับผมจะโกนด้านนี้นะครับเดี๋ยวดูครับ เห็นไหมครับ เนี่ยออกไปเยอะเลยครับแสดงว่าใช้การได้ดีครับและก็ไม่เจ็บเลยครับ กลับมามีความคมอีกครั้งหนึ่งแล้วครับ เห็นไหมครับใช้การได้ดี ดูดิครับ นะออกไปเกือบหมดเลยครับ วิธีที่2นี้นะครับแสดงว่าใช้การได้ดีเหมือนกันในการลับมีดโกนหนวดด้วยเข็มขัดหรือว่าในการลับมีดโกนหนวดด้วยหนังดูดิครับ นะขนของเราติดเต็มเลยครับเดี๋ยววิธีที่3นะครับวิธีการลับมีดโกนหนวดด้วย กางเกงยีนหรือผ้ายีนนี่นะครับ ผ้ายีนลับมีดโกนหนวดได้อย่างไร ผ้ายีนก็คล้ายๆเข็มขัดนั่นเองครับ เพราะว่ามีความหยาบดูครับ เดี๋ยวผมจะใช้อันนี้นะครับ ในการลับมีดโกนหนวดด้วยผ้ายีนนะครับ เราก็ถูไปด้านหน้าเหมือนกันครับ เก่าขนาดไหนดูดิครับนะ ทุกคนอย่าดราม่านะครับสำหรับ 3 วิธีนี้ครับ โดยการใช้มีดโกนหนวดเก่าๆ เพราะว่าเป็นการนำเสนอเพื่อให้ลดรายจ่ายภายในครัวเรือนของเรานะครับ ถ้าเกิดว่าบ้านใครไกล แล้วก็หาที่โกนหนวดไม่ได้ ลองมาทำแบบนี้ครับ ลดรายจ่ายในครัวเรือนของเราได้เยอะเลยครับ แล้วใบมีดเก่าๆและใบมีดสำหรับโกนหนวดแบบนี้นะครับ เราจะใช้ต่อได้อีกเป็นปีเลยครับ ถูไปประมาณ 10 ทีครับ เดี๋ยวเราจะมาลองโกนหนวดกันครับ นี่ครับ เดี๋ยวเรามาลองโกนหนวดด้วยมีดโกนเก่าๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวดูกันนะครับว่าจะโกนหนวดเข้าหรือเปล่า เดี๋ยวดูกันครับ เป็นวิธีสุดท้ายแล้วนะครับ ผมจะโกนหนวดตรงบริเวณนี้นะครับ เดี๋ยวดูกันครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ เราโกนไปเพียงเบาๆเองครับ เห็นไหมครับ นะ ออกไปเกือบหมดเลยครับ นี่ครับ เป็นไงบ้างครับ แสดงว่าการลับมีดโกนหนวดด้วยกางเกงยีนนะครับ ใช้งานได้ดี และคลิปนี้นะครับ ถ้าทุกท่านมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับ ในการลับมีดโกนหนวดจาก 3 วิธีนี้นะครับ ประหยัดรายจ่ายของเราได้เยอะ แล้วเราก็ไม่ต้องไปซื้อมาใหม่ด้วยครับดูครับ โกนหนวดของเราได้ดีด้วยครับ เห็นไหมครับคมกริบเลยครับ จากมีดโกนเก่าๆ เราสามารถใช้ต่อได้อีกเป็นปีเลยครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ เกลี้ยงเกลาขึ้นเยอะเลยครับ เห็นไหมครับเนี่ย ถ้าเราไปใช้ร่วมกับสบู่หรือว่าแป้งนะครับ มีดโกนหนวดอันนี้จะเพิ่มประสิทธิภาพในการโกนได้เยอะเลยครับนะและคลิปนี้นะครับ ผมหวังว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์ในการลับมีดโกนหนวด เราจะได้ไม่ต้องไปซื้อมาใหม่ให้เสียเงินเสียทองนะครับ มีดโกนหนวดเก่าๆหนึ่งอัน เราสามารถใช้ได้เป็นปีเลยครับ และคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องวิชัย p.channel ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ จากวิชัย p.channel ครับผม ในการลับมีดโกนหนวดเก่าๆจาก 3 วิธี ใช้ได้แน่นอน ประหยัดรายจ่ายได้เยอะเลยครับ